เชียงใหม่ จังหวัดสุดท้ายของการเที่ยวเหนือครั้งนี้ เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่จุดชมวิวดอยหลวงเชียงดาวที่บ้านนาเลาใหม่ เรื่องราวของการเดินทางครั้งนี้จะเป็นยังไง เชิญรับชมได้เลยครับ
เช้าวันที่สี่ของการเดินทางนะครับ ก็คือนอนคืนที่สามที่อำเภอเชียงดาวนะครับ แล้วก็กำลังเก็บสัมภาระ จะไปต่อที่จุดชมวิวดอยหลวงเชียงดาวนะครับ จะอยู่บ้านนาเลาใหม่นะ ห่างจากนี่ประมาณ สิบห้า โลกว่านะครับ ไม่ไกล ก่อนที่จะไปตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะขอย้อนขึ้นไปตรงถนนที่เรามาก่อนนะครับ มันจะมีสะพานสะพานหนึ่งเวลาถ่ายรูปมันจะเห็นแบบดอยหลวงสูงๆนะครับ ที่เขาเป็นกระแสกันช่วงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม นี่บ้านเหลือง โอเคเลยแหละ มีที่จอดรถส่วนตัวด้วย ถูกสุดที่เรานอนมาสองคืนที่แล้วก็ห้าร้อยหมดเลยนะ อันนี้ถูกสุด
Google Map เหมือนเดิม เจ็ดกิโลเองนะครับ ไป ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับ เพราะว่า เออมันเปียกนะครับ โอ้หมอกอย่างหนาเลยวันนี้ เนี่ย ข้างหน้าผมก็คือเชียงดาว โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด อย่างสวยอะในกล้องเห็นป่ะ ไม่เห็นแน่เลย ตอนนี้ตอนเช้านะครับ เจ็ดโมงสี่สิบเนี่ย คือมันแบบ โคตรสวยเลย เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันก่อน
ก็ขอย้อนกลับมาตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับ เส้นนี้มันจะเป็นแบบมองเห็นดอยหลวงเชียงดาวแบบสูงๆเลยนะครับ อ่า เคยเป็นไวรัลอยู่สักพักหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็ search Google Map นะครับว่าถนนชมวิวดอยหลวงเชียงดาวหนึ่งศูนย์เจ็ดมันก็ขึ้นนะครับ พอผมมาผมก็ผิดหวังนะครับ เนื่องจากว่าหมอกนี่ปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าไปหมดเลยนะ มองไม่เห็นอะไรเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพจาก Google Street View แทนแล้วกันนะครับ ไว้มีโอกาสค่อยมาใหม่ดีกว่า
ห้วยตึงเต้านะครับ สะพานตรงนี้ข้างข้างหน้าผมสูงๆก็คือดอยหลวงที่มันเป็นภูเขาสูงๆในรูปเลยนะ บังหมดเลยนะครับ ข้างบนเนี่ย มองไม่เห็นอะไร มิดซิลี
เอาละในเมื่อมองไม่เห็นอะไร แล้วก็ขี่กันไปต่อเลยนะครับ จุดต่อไปนี่เราจะไปที่บ้านนาเลาใหม่ เป็นจุดชมวิวดอยหลวงเชียงดาวอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีที่พักและโฮมสเตย์เยอะแยะเลย
ข้างหน้านะครับจะเป็นแยกที่เขียนว่าไปบ้านเมืองคองนะครับ เราก็เลี้ยวขวาเข้าไป เข้าสู่ทางขึ้นจุดชมวิวนาเหลาใหม่ ส่วนตัวอำเภอก็อยู่ ด้านซ้ายนะครับ ที่เราพักกันเมื่อคืนนะอำเภอเชียงดาวเนี่ย ไอ้บ้านคองก็น่าไปนะครับ แต่ ไม่น่าได้ไปนะครับ เพราะว่ามันจากห่างจากเชียงดาวไปประมาณสิบกิโลกว่า แต่เราต้องทำเวลาด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของพวกเราแล้วนะ โอ้ฟ้าขึ้นแว่น มองไม่เห็น อีกสิบเจ็ดกิโล แล้วก็ทางข้างหน้านะครับ มันจะผ่านไอ้ต้นไม้ ใจแอนอะไรสักอย่างนะครับ ที่มันเป็นยอดฮิต ช่วงเวลานี้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยลงมาถ่ายรูปตอนลงมาดีกว่า เราต้องไปดูหมอกให้ได้ก่อน ไปดูทะเลหมอกข้างบนนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นไม้สูงๆ เขาเรียกอะไร สวนป่าเชียงดาว
ทางที่จะไปบ้านนาเลาใหม่หรือไปเมืองคองนะครับ ก็จะต้องผ่านตรงนี้นะครับ อุโมงค์ต้นไม้เชียงดาว เป็นสถานที่คนชอบมาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ ผมก็พลาดนะครับที่ไม่ได้ถ่ายช่วงเช้านะ คิดว่าเออเดี๋ยวลงมาค่อยมาถ่ายตอนสายๆดีกว่า อ่ะจุดนี้ผมก็ขี่ผ่านไปเลยนะครับผม
ฝนเพิ่งตกเมื่อคืนนะครับ มันก็เลยสดใส อื้อหือ หมอกอลังการมาก ทางต่อไปก็เริ่มจะขึ้นเขาแล้วนะครับ ทางไปเมืองคองก็ทางเดียวกันนะครับ ทาง เนี้ย
ทางที่จะขึ้นบ้านนาเลาใหม่นะครับ ระยะทางจากตรงแถวหมู่บ้านทางขึ้นเนี่ยก็ประมาณแค่ สิบสี่ กิโลนะครับ แต่ก็ต้องใช้ เวลานานหน่อยนะครับ เพราะว่าถนนแคบแล้วก็เป็นทางขึ้นเขานะครับ
อีกแค่สิบกิโลเอง
ทางขึ้นช่วงแรกเนี่ยค่อนข้างชันแล้วก็คดเคี้ยวหน่อยนะครับ จะเป็นโค้งแบบซ้ายขวาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้ขี่ยากเท่าไหร่นะครับ
ไหนอะ
แล้วก็ระวังพวกดินสไลด์ดินถล่มด้วยนะครับ
โอ้ ทางคดเคี้ยวด้วยนะครับ
สังเกตได้เลยว่า เอ่อ เส้นนี้ดินถล่มเยอะมากเลยนะครับ
เอ้ย ถ้ารถไม่ติดนี่ ชิลมาก ดีที่มาวันธรรมดา วันนี้วันจันทร์นะครับ ก็ลางานเอา วันอาทิตย์น่าจะเยอะ ถ้าถ้ารถติดแบบไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย รถออโต้ รับรองนะครับ บันเทิง <laughs> แค่ทางขึ้นวัดผาซ่อนแก้วยังคัดไหมมาเลยครับ ไอ้ทางง่ายๆ รถติด จอดหยุดจอดหยุด
ผมก็ขี่ไปบ่นไปนะครับ เพราะว่าเวลารถออโต้ขึ้นเขาเนี่ยมันต้องอาศัยจังหวะส่งขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าไปขี่แล้วก็หยุดกลางทางแล้วก็เปิดคันเร่งไปใหม่เนี่ย โอกาสที่คลัตช์มันจะไม่มีได้นะครับ แต่อันเส้นที่เราไปเนี่ยชิวๆรถไม่ติดนะครับ แล้วก็ช่วงที่ผมมาเนี่ยฝนน่าจะตกหนักเลยนะครับดูจากซ้ายมือดินถล่มนะครับถนนเส้นนี้เนี่ยดินถล่มหลายจุดเลยครับดูจากธงแดงที่ปักขวามือนะครับเขาก็เป็นสัญลักษณ์เตือนไว้นะ
โอ้หมอกหนามาก
พอขี่ไต่ขึ้นมาที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับในที่สุดเราก็เจอหมอกอีกแล้วนะ
แต่ไม่หนาเท่าทับเบิกนะ
แต่หมอกแถวนี้เนี่ยมันไม่ได้หนามากจนมองไม่เห็นทางนะครับมันก็พอมองเห็นทางระยะประมาณร้อยสองร้อยเมตรข้างหน้าอยู่นะครับผม
เอาแนวนี้เลยเว้ยเห็นด้านหลัง ยืดไปแล้ว
ที่ผมเคยเจอหมอกหนาสุดๆเลยก็น่าจะเป็นทางขึ้นภูทับเบิกนะครับ
ข้างหลังถ่าย เดเป็นแบบนี้อ่ะ
เดี๋ยวให้ดูคลิปที่เราเคยไปภูทับเบิกกันนะครับตอนนั้นคือแบบว่ามองไม่เห็นอะไรเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการขึ้นภูทับเบิกนะครับคลิปเก่าเป็นเส้นที่ผมเคยเจอหมอกหนาที่สุดแล้วนะที่เคยขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับมองแทบไม่เห็นอะไรเลยนะ
ต้องเซลฟี่มา
อ่ะเอาล่ะกลับมาคลิปของการเดินทางครั้งนี้กันดีกว่านะครับอ่าผมก็จอดรถแป๊บหนึ่งเปลี่ยนไม้จับกล้องนะครับ
ถัดไปนะครับผมก็เปลี่ยนอุปกรณ์แป๊บนึงนะครับ ถ่าย วิดีโอ
เดี๋ยวจะให้คนซ้อนเราถ่ายมั่ง
ก็หมอกหมอกเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทางข้างหน้าเลย ทั้งทางชันทั้งหมอกหนานะครับมาเที่ยวภาคเหนือเนี่ย โอ้โห มันก็จะหนามันก็น่าจะหนาเท่านี้แหละมั้งเนาะ อ๋อแถวนี้ก็ระวังดินถล่มด้วย เริ่มมีละอองฝนมาแล้ว น่าจะละจากหมอกแหละเย็นเจี๊ยบเลย <laughs> ปิดชิวแล้ว มีแบบละอองฝน น่าจะละอองหมอกเหรอเพราะมันขึ้นสูงเรื่อยๆอ้าวลง
ตอนนี้ฝ้าก็ขึ้นทั้งหมวกกันน็อกคนขับคนซ้อนนะครับก็ต้องอ่าเปิดชิลไว้นะครับแล้วก็ขี่ไปเดี๋ยวฝ้าก็หายเองนะครับ มันก็มีพวกแผ่นกันฝ้าขายอยู่นะครับแต่เราก็ไม่ได้ใช้นะเพราะว่าฝ้ามันจะไปขึ้นที่ชิลนะครับมันจะมาขึ้นที่แว่นแทน
เอ่อเหมือนพอขี่มาสักพักเราก็น่าจะ ขึ้นมาสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับน่าจะเลยหมอกก้อนนั้นไปแล้ว แล้วก็มาเจอแบบละอองฝนปลอยๆนะครับ ฝนตกแล้วเนี่ย ฝนในม่านหมอก ถ้าจะไปเมืองคองนี่อีกตั้งยี่สิบกิโลกว่า น่าจะเป็นทางแบบนี้ตลอดเส้นเลยนะครับ
เมื่อกี้ก็พูดถึงทางไปบ้านเมืองคองนะครับอ่าผมก็คงไม่ได้ไปนะครับ จากจุดชมวิวดอยหลวงเชียงดาวไปเมืองคองเนี่ยระยะทางก็ ยี่สิบสี่ กิโลเองนะครับ แต่เป็น ยี่สิบสี่ กิโลแมวน่าจะใช้เวลานานอยู่พอสมควร แล้วก็หมู่บ้านเมืองคองนะครับ จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางหุบเขา ก็น่าไปเหมือนกันนะ
เนี่ยมีน้ำด้วยน้ำแบบนี้อันตรายมากเลย น้ำแบบไหลมาจาก ภูเขาเนี่ยเวลาฝนตกนะครับ มันลื่น ก็เหมือนเดิมนะครับ ทางปิดก็ให้สัญญาณแต่ <laughs> โอ้โหเจอแล้วหมู่บ้าน อ๋อไม่ใช่ศาล เป็นรถนำเที่ยวอะตอนนี้ นะครับ เนี่ยอันตรายเนี่ยเส้นเส้นนี้ดินถล่มตลอดเลยนะครับ
ตรงข้างหน้าผมนะครับโอ้โหตรงนี้อ่ะดินถล่มเยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดมาแบบจังหวะที่ดินถล่มปิดทางนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะ
ตัดหมอก
เอ่อวันที่เรามานะครับเป็นวันจันทร์นะครับ ก็ลางานนะ คนซ้อนเนี่ยลางานไปเรียบร้อยวันหนึ่งถนนช่วงไปนี่ก็เลยโล่งหน่อยแทบจะไม่เจอ biker เลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ ผมว่าหมอกมันเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ หนาแบบจัดเลยอ่ะ อ่าก็ดูบรรยากาศการขี่รถท่ามกลางสายหมอกเลยนะครับ
โอ้อันนี้คือ หนาจริงๆเลยครับ ระยะมองเห็นไม่เกินร้อยเมตรนะ ดีครับ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ จี เอส ฮะ โอ้ยไม่เปิดไฟมาเสมอเลยพี่
ผมว่าเวลาหมอกลงหนาๆจัดๆเนี่ยก็ควรเปิดไฟกันหน่อยนะครับไอ้รถเราอะเปิดไฟเหลืองเต็มที่เลยนะครับไม่มีดราม่าแน่นอนติดมาแล้วก็ใช้คุ้มนะ ตอนนี้ก็มาถึงทางเข้าหมู่บ้านนาเหลาใหม่แล้วนะครับอ่าจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับจะมีป้ายบอกนะ ระเบียงดาว จากตรงต้นไม้อุโมงค์เชียงดาวนะครับผมก็ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีนะครับมาถึงที่นี่ตอน แปดโมงยี่สิบนาทีนะครับ ทางลงไปหมู่บ้านจะเป็นถนนเลนเดียวถ้าใครมารถยนต์ก็ต้องมองไปข้างหน้าก่อนนะครับว่ามีรถสวนมาหรือเปล่าเดี๋ยวจะไปติดแงกอยู่กลางทางนะ ตอนมาถึงเนี่ยสิ่งที่เจอก็คือหมอกนี่ปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าเลยนะครับมองไม่เห็นอะไรเลยไอยอดเขาหลวงเชียงดาวนี่ก็มองไม่เห็นนะครับเห็นแต่สีขาว อ่าเดี๋ยวเราขี่ลงไปข้างล่างกันดีกว่าเผื่อจะมีมุมถ่ายรูปสวยๆนะครับ
มาถึงแล้วนะครับ ต้องรอหมอกไปก่อนนะ ตอนนี้ ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ
ข้างหน้าของผมตอนนี้ก็คือยอดดอยหลวงเชียงดาวนะครับแต่มองไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่หมอกหนาๆเลยนะครับปกคลุมไปทั่วทั้งเขาแสดงว่าฝนน่าจะเพิ่งตกมานะครับ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขึ้นไปหาร้านกาแฟร้านอาหารทานกันข้างบนแล้วก็นั่งรอฟ้าเปิดกันดีกว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพจาก Google Map แทนแล้วกันนะครับว่าจุดนี้มันสวยงามขนาดไหน อันนี้ก็คือรูปจาก Google Street View นะครับ ตอนนี้ผมก็ขี่ย้อนขึ้นมาข้างบนนะครับเพราะว่าตอนขามาเนี่ยสังเกตได้ว่าจะมีร้านอาหารร้านหนึ่งครับชื่อว่าร้านระเบียงดาวอยู่ซ้ายมือเลยนะครับทางเข้า <laughs> มีรถสวนมาพอดีดูสิครับว่าถนนมันแคบขนาดไหนอันนี้ขนาดมอเตอร์ไซค์นะครับระวังตกล่องด้วยเด้อ นี่นะครับร้านระเบียงดาวจะมีทั้งโฮมสเตย์ที่พักร้านอาหารแล้วก็กาแฟนะครับเดี๋ยวเราจะนั่งกันอยู่ตรงนี้
หาที่พักกินอาหารก่อนนะครับ
พอเดินลงมานะครับก็จะเจอแม่ครัวแล้วก็จดเมนูอาหารได้เลยนะครับเดี๋ยวเขาจะเอาลงไปเสิร์ฟให้ข้างล่าง และบรรยากาศตอนนี้ฝนก็ตกลงมาอีกแล้วนะครับ พวกเราก็นั่งเฝ้านั่งรอกันนะครับว่าฟ้าจะเปิดเมื่อไหร่เพื่อจะมีโอกาสมองเห็นดอยหลวงเชียงดาวแบบชัดๆสักครั้ง
กะเพราอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้เปลี่ยนมากินที่เชียงใหม่นะครับ วิวข้างหน้าก็คือ หมอกล้วนๆเลยนะ ไม่รู้จะไปเมื่อไหร่นะครับหมอก
เราก็ใช้เวลากันอยู่ตรงนี้เกือบสองชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกลงมาหนักอีกแล้ว เหมือนพอฝนตกลงมาเนี่ย มันก็จะเริ่มมองเห็นดอยหลวงเชียงดาวแบบนิดหนึ่งแล้วนะครับ และในทริปนี้นะครับ ผมก็เห็นดอยหลวงเชียงดาวเพียงแค่นี้นะครับ ไว้มีโอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยมาแก้มือใหม่ดีกว่า เอาละก่อนที่จะไปจากจุดนี้ ผมก็ขอถ่ายรูปเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ
เพื่อนๆครับ ตอนนี้สิบโมง สิบโมงสิบนาทีนะครับ มองไม่ได้มองไม่ได้เห็นอะไรเลยนะครับ หมอกหนามาก เดี๋ยวเราก็คงจะลงไปข้างล่างแล้วนะครับ เพื่อจะไปที่อื่นต่อนะครับ เวลาเราน้อยนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้าย โคตรหมอกนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่ทะเลหมอกนะ ตอนนี้โคตรหมอกนะ ตอนนี้ผมขอถอดเก็บไมค์ก่อนนะครับ เดี๋ยว ภาพสดๆเอานะ เพราะว่ากลัว กล้องพังนะครับ เวลามัน ต่อไมค์มันต้องเปลือย รูไทซี สรุปตากทั้งวันไม่ช่วยเลยนะครับ เปียกไปแล้ว ลุยเลย ดูฝ้า โอ้โห ไปกันเถอะ ลงเขาแล้วนะ ลุยกันต่อครับ จะลงเข้าตัวแถวตัวเมืองนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าใครมาเที่ยวไอ้ บ้านนาเลาใหม่นะครับ มันจะมีจุดถ่ายรูปต้น ไอ้สูงๆอ่ะ ก็ต้องแวะลง เดี๋ยวเราจะแวะลงถ่ายก่อนกลับนะครับ
อุโมงค์ต้นไม้ที่เราจะแวะถ่ายรูปนะครับ จะเป็นต้นยางสูงๆ ที่เราขี่ขึ้นมาตอนขาเข้านะครับ มุมนี้ก็เป็นมุมยอดฮิตอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ใครมาแถวเชียงดาวก็ต้องแวะมาถ่ายรูปกัน ในตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงครึ่งแล้วครับ ไม่มีวี่แววว่าหมอกจะหายไปเลยนะครับ เป็นบรรยากาศแบบฝนตกแล้วก็หยุดแล้วก็มีหมอก แล้วก็วนไปอย่างนี้นะครับ ผมคิดว่าวันนี้ทั้งวันก็คงจะไม่เห็นดอยหลวงเชียงดาวนะครับ
ลงมาจากเขาก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ยี่สิบนาทีกว่า ตอนนี้ก็ได้เจอแดดสักทีนะครับเพื่อนๆ เจอแสงสักที ข้างบนนี่เห็นแต่สีขาวอ่ะ เห็นแต่หมอก มันจะเป็นโค้งยึกยักยึกยัก แต่เราต้องไปเล็งจากตรงนู้นไหม
พอลงมาถึงอุโมงค์ต้นไม้เชียงดาวนะครับ ปรากฏว่าคนนี่เยอะกว่าเดิมเลยนะครับ อ่าขนาดคิดว่าวันนี้เป็นวันจันทร์แล้วนะครับ เขาน่าจะทำงาน เขาก็คงลางานมาเที่ยวเหมือนพวกเราแหละครับ พวกเราก็คุยกันก่อนนะครับว่าอ่ะเอามุมไหนดี มุมไหนสวย แล้วก็ได้มุมนี้มาฝากเพื่อนๆกันนะครับ มุมเมื่อกี้ก็อาจจะถ่ายยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าคนเยอะเลยทีเดียว เอาละสถานที่ต่อไป พวกเราก็มุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองเชียงใหม่เลยนะครับ ส่วนที่พักคืนนี้ผมก็หาใกล้ๆสนามบินเชียงใหม่นะครับ ที่พักชื่อว่า The Connect เชียงใหม่ คืนละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ระยะทางจากอุโมงค์ต้นไม้ไปที่พักประมาณ แปดสิบ กิโลกว่าๆนะครับ แล้วก็ยิงยาวกันไปเรื่อยๆ ชิวๆครับผม ระหว่างทางไปนะครับจะมีซุ้มขายผลไม้สดๆจากสวนเลยนะครับ ผมก็ชะโงกซื้อเงาะเอาไว้กินแก้ง่วง แต่ก็ลืมไปว่าหมวกกันน็อกเป็นแบบเต็มใบนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นหมวกกันน็อกแบบยกคางเนี่ยมันก็ดีตรงที่สามารถกินของได้นะครับ ผมก็ส่งให้คนซ้อนเลยนะ เพราะว่าเขาใช้หมวกกันน็อกยกคางนะครับ อร่อยคนเดียวเลย
สดๆจากสวน
สำหรับวันที่สี่ของการเดินทางนะ พวกเราก็คงไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนเยอะนะครับ พอไปถึงที่พักก็คงจะงีบกันสักครึ่งชั่วโมงก่อน และพวกเราก็คิดว่าจะไปไหว้พระที่วัดพระธาตุดอยคำแล้วก็ต่อด้วยวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ เป็นสองวัดดังประจำเชียงใหม่เลยนะครับ ที่จริงแถวตัวเมืองเชียงใหม่นี่ก็มีที่ให้แวะหลายที่เลยนะครับ แต่พวกเราว่าจะคงไม่ได้ไปมากกว่านี้แล้ว ถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันพักผ่อนก่อนที่จะเดินทางกลับกันนะครับ
เข้าทางเชียงใหม่แล้วนะครับ จะถึงเชียงใหม่แล้ว แล้วก็ผมหาที่พักได้แล้วนะครับ ที่พักนี่จะอยู่ใกล้สนามบินนะครับ วันนี้ได้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ราคาไม่เกิน ห้าร้อย ไม่เกินงบที่เราตั้งไว้นะครับ สรุปที่ที่เราเราสี่วันทั้งหมด ก็ประมาณไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ คืนละ ห้าร้อย สองที่ สามร้อยห้าสิบ บาทคืนนึง แล้วก็ สี่ร้อยห้าสิบ คืนนึง ที่พักประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย มั้ง ส่วนค่าน้ำมันนี่จุกๆเลยครับพวก ชิวๆทริปนี้ก็ไม่เน้นนอนนะครับ เน้นขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียว เอาแบบกลับไปนี่ อยากเลิก ขี่รถสักสองสามวันเลยครับ เออ แล้วก็อาทิตย์หน้าไปต่ออีก ตอนนี้ก็ออกไปพาแล้วนะ
นี่ก็เป็นโรงแรมรีสอร์ท The Connect นะครับ คืนที่คืนที่สี่ใช่ป่ะ คืนที่สี่นะครับ ในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท ผมก็ search หาจาก Google นะครับ มาถึงแล้ว อาบน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปดอยต่อ อ่าใช่ได้
วิวดีดี อยู่ตรงแพง
นี่วิว สถานที่ต่อไปนะครับ เราเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระพระธาตุดอยคำนะครับ ห่างจากนี่ไม่กี่กิโล
หลังจากเก็บของเข้าที่พักแล้วก็งีบกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ จุดหมายต่อไปเราจะแวะไปไหว้พระที่พระธาตุดอยคำก็จะมีหลวงพ่อทันใจนะครับ สายมูไม่ควรพลาด เราเคยมาไหว้ขอพรเมื่อสามปีที่แล้ว ที่เราเคยขี่มอเตอร์ไซค์มาเที่ยวเชียงใหม่ครั้งแรกนะครับ ที่วัดนี้นะครับ หลวงพ่อทันใจก็จะมีชื่อเสียงในเรื่องของการขอพร แล้วสิ่งที่ขอนั้นทันใจนะครับ แต่มีข้อแม้เพียงอย่างเดียวว่าถ้าเกิดเมื่อขอพรนั้นสำเร็จนะครับ ก็ให้นำดอกมะลิมาไหว้แก้บน ข้างหน้าของผมก็คือหลวงพ่อทันใจนั่นเองครับ ดูจากดอกมะลิที่คนนำมาไหว้แก้บนสิ น่าจะสมหวังกันเยอะเลยทีเดียว แล้วอีกวัดหนึ่งที่พวกเราไปไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ นั่นก็คือวัดพระธาตุดอยสุเทพนั่นเอง สำหรับทริปวันสุดท้ายของการเดินทางนะครับ พวกเราก็เดินทางกันไปทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะ วันนี้อาจจะไม่ได้ไปเที่ยวเยอะเท่าไหร่ แล้วคืนนี้นะครับ เราก็นัดน้องแบงค์นะครับ เอฟ ซี Puaddak Trip ของเรา บอกว่าหาร้านหมูกระทะเด็ดๆแถวเชียงใหม่ให้หน่อย แล้วก็จะไปมอบสติกเกอร์ Puaddak Trip ให้ถึงถิ่นเลยนะครับ
ก็พบกันใหม่โอกาสหน้า
Big Trip ปวดดาก
Big Trip ในปีละครั้งพอ
สวัสดีครับ มาเจอเจ้าถิ่นแนะนำให้นะครับคุณแบงค์ หาร้านอาหารเขาก็แนะนำเนี่ยเหมือนเดิมนะครับหมูกระทะร้านนี้ work กว่าทุกร้านที่กินมาสามจังหวัดนะครับ ส่วนคุณแบงค์เนี่ยทำงานรถตู้นำเที่ยวนะครับ ผมสอบถามเส้นทางนี้รู้หมดเลย ใครจะติดต่อจ้างได้
เที่ยวเชียงใหม่สนใจโทรได้นะครับ ศูนย์ หก สอง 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 ห้า หก เจ็ด หก ห้า แบงค์ครับ
ได้อันนี้คือเขาขับรถเก่งมากนะครับเพื่อนๆรถตู้นำเที่ยวอะไรเงี้ยพวกนี้
รถนำเที่ยวครับผม
ขอบคุณมากครับอีกรอบนึง
ครับผม
เอ้ยสติ๊กเกอร์อยู่ไหน
เดี๋ยวค่อยให้อยู่ตรงตู้ท่าแพเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเช็คอินกันไหนๆก็มาเชียงใหม่แล้ว
โอเค งั้นเดี๋ยวไปประตูท่าแพกัน
มาถึงที่ทั้งทีต้องแปะให้ผมด้วยสิไม่ใช่แค่ให้สติ๊กเกอร์
ได้ เชียงใหม่จริงไม่ใช่แบบ ซี จี นะครับคลิปนี้ แปะเลยไหม
แปะเลยครับ
ยังไม่เก็บลายเซ็นเลย
ยังไม่มีลายเซ็นเลยครับว่า
ได้เลย
เออโอเค
จัดไปครับ เชียงเหนือเชียงใหม่นะครับแต่รถป้ายลำปาง
ปกติ ไม่ได้ขายนะครับ ปกติไล่แจก โอเคครับ เรียบร้อย สวยงามครับ โอเคขอบคุณมาก เดี๋ยวเราขอเลื่อนรถก่อน เดี๋ยวคนรอถ่ายรูป สำหรับ อี พี นี้นะครับ สถานที่สุดท้ายจังหวัดสุดท้ายของเราที่วิ่งมาตลอด สี่ วันนะครับ วันแรกน่าน วันที่สองเชียงราย วันที่สามเชียงใหม่นะครับ สี่คืน ห้าวันนะครับสำหรับทริปนี้ แล้วผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับ ไปแต่ละจังหวัดมีคนรู้จักเรา ถึงแม้พวกเราเนี่ยจะเป็นเพจ เล็กๆ ช่องเล็กๆนะครับ ยอดวิวไม่ถึงพันก็มีแต่ละคลิป แต่มันมีคนที่ชอบเราจริงๆนะครับ มีคนที่แบบดูคลิปเราจริงๆ เราก็แบบว่าโคตรดีใจเลยนะครับ มันก็เหมือนแบบว่ามันเป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำต่อนะครับ ในการทำช่อง
ไม่ได้หวังเงินครับ แต่จ้างได้
ไม่มีไม่ได้หวังเงินนะครับ ในการทำช่อง YouTube แต่แต่จ้างได้ครับ สปอนเซอร์ได้ไม่ว่ากัน แล้วก็ทริปนี้นะครับ ผมขอบคุณน้องแบงค์มากเลยนะครับ ที่พากินพาเที่ยวนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครมาอยากหารถตู้นำเที่ยวทุกภาคเหนือนะครับ ติดต่อน้องแบงค์ได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ผมก็คงปิดทริปปวดดากทริปภาคเหนือไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็จะมีพรุ่งนี้นะครับ
ภาคเหนือจักรวาลภาคเหนือ
ผมจะไปส่งคนซ้อน คนซ้อนจะจะกลับเครื่องบินก่อนนะ
อันนี้ก็คือ
จะเห็นไหมล่ะ
จะกลับไปก่อนนะครับ ก็เหลือผมคนเดียวนะครับ
แล้วก็ผมว่าจะไปป่าปงเปียงนะครับ อันนี้ก็คือ episode แยกนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ปวดดากทริปไปด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมหน่อย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเอฟ
ขอบคุณครับ
ซี หน่อย
ขอบขอบคุณครับที่ติดตามครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามครับผม
ขอบคุณครับ
กลับก่อน
เอาดับรถ เดี๋ยวเดี๋ยวแบตหมด โอเคครับ วันนี้วันที่ ห้าของการเดินทางนะครับ ผมต้องมาส่งคุณกล้วยก่อนนะครับ ที่สนามบินเชียงใหม่นะครับ วันนี้วันอังคารนะ ที่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ ต้องกลับไปทำงาน สแกนนิ้ว ดูซิว่า ขึ้นเครื่องบินเนี่ยจากเชียงใหม่ หกโมงจะไปทำงานทันหรือเปล่านะครับ กรุงเทพโชคชัยสี่ พูดเองได้พูดความรู้สึกไป ตลอดการเดินทาง
โอ้ย คิดอันนี้คิดไม่ออกหรอก ดีที่ได้พักเชียงใหม่ พักทางราบหนึ่งวันเพราะฉะนั้นเหนื่อย ก็บินกลับก็ไม่ไม่เหนื่อยละ ตรงนี้วะ
ขาออกระหว่างประเทศ
ตรงไหนประตูไหนกันเหมือนกันจำไม่ได้
ไป
ด้วย ไปเจอกัน ขับรถดีๆ
ไปส่งสนามบินนะครับ
ขับรถดีๆ
ทำงาน เหลือเราแล้ว สบายแล้วทีนี้อยากไปไหนก็ไป เดี๋ยวเจอกัน กรุงเทพ ครับผม
ในตอนต่อไปก็จะเหลือเราเพียงคนเดียวแล้ว ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ป่าปงเปียง นาขั้นบันไดที่สวยที่สุดในประเทศไทย รอติดตามชมกันนะครับ